Garmin Fenix สาม สี Rose Gold เครื่องนี้นะครับ ส่งมาก็คือปุ่มกดย้อนกลับนะครับ กดไม่ได้นะครับ จมนะครับ ค้างอยู่นะครับ ไม่สามารถกดย้อนกลับนะครับ อันนี้เข้ามาโหมดกิจกรรมนะครับ กดเลื่อนลงเลื่อนขึ้นได้ตามปกตินะครับ ปิดไฟเปิดไฟได้นะครับ แต่ว่ากดปุ่มย้อนกลับไม่ได้นะครับ ติดตายนะครับ อันนี้ลูกค้าขาดการดูแลตัวเครื่องมาอย่างหนักเลยนะครับ มีคราบดินนะครับ น่าจะไปวิ่งเทรลหรือว่าไม่มีการดูแลในการใช้งาน ก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ดินจะเข้าไปอุดติดตามปุ่มกดนะครับ ตรงนี้ก็ดูได้จากสภาพตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีคราบดินอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวต้องทำการเปิดออกมาล้างนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสวิตช์แล้วก็กลไกใหม่นะครับ ซึ่งกดไม่ได้เลยครับ แข็งตายเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ